เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแว่นแดงนะฮะ วันนี้มาแปะซะหน่อยนะ ก็มารีวิวตัวหนึ่งคือใช้แล้วชอบมากนะครับ เป็นไดร์เป่าผมนะ หักมุมเลยใช่ไหมรอบนี้นะครับ คือโจทย์เนี่ยมันเริ่มมาจากว่าจริงๆอ่ะเราก็ หาพวกไดร์เป่าผมนี่แหละเนาะ แต่อยากได้ดีๆหน่อย คือเป็นคนไว้ผมยาวแล้วหลังๆเนี่ยก็คือแบบ ไดร์ผมแล้วก็ มันชี้ฟูอ่ะ มันพอง มันมีขุยๆผมขึ้นมาเยอะ เราก็เรียกไม่ถูก เราไม่ใช่ช่างเนาะ ก็เลยไปหาข้อมูลมาว่าเอ้ยมันจะต้องมีไดร์ที่เป็นประเภทพวกประจุไอออนนะครับ ก็ไปดูมาหลายๆรุ่นดีๆ ก็แพงพอสมควร มาเจอตัวหนึ่งเป็นแบรนด์ของแบรนด์เก่าแก่ในบ้านเรานะ รู้สึกว่าจะเป็นของเสรีชัยบิวตี้เขานำเข้ามานะครับ ก็เป็นตัวของ Solis นะครับ AIRVOLUTION SE ตัวนี้ น่ารักเล็กด้วยพกพาง่ายนะครับ ดียังไงเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ และนี่ก็คือเจ้า Salia SE นั่นเองนะครับโหตัวเล็กมากนะครับนี่ AIRVOLUTION SE นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นไดร์เป่าผมเนี่ยแหละนะฮะแต่ผมชอบตรงเรื่องของขนาดแล้วก็การพกพาคือมันเอาไปไหนมาไหนก็ง่ายนะฮะคราวนี้นอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยเรื่องเสียงก็ดีนะครับ นี่ลองเปิดให้ดู นะ เสียงไม่ดังนะครับ ให้ลมที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบลมเย็นได้ด้วย จะมีหน้าจอ status บอกด้วยนะ คือหายากมากที่แบบเราจะมีโหมดมาบอกตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงโหมดเนี่ยมันสามารถปรับได้เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับเรื่องความร้อนนะครับ เมื่อกี้เป็นโหมดเป่าลม อันนี้คือร้อน 45 องศา นะครับ อันนี้คือร้อน 65 องศานะฮะ นี่ได้ถึง 85 นะครับ อันนี้คือ 85 นี่คือเปิดได้ยาวๆเลย แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือเป็น 105 องศา ซึ่งก็คือร้อนมากนะครับโหนี่ แต่ก็สำหรับใครที่แบบชอบแห้งด่วนนะครับ นี่ปิดความร้อนได้ แล้วก็อันนี้เป็นแรงลมนะครับ เสียงความดังก็ไม่ดังมากนะครับ แรงมาก นี่ อันนี้คือเบอร์ 4 นะครับ เห็นไหมจะมี status บอกว่าอันนี้คือเบอร์สูงสุดนะครับ ดูผมเนี่ยโอ้โหปลิวอย่างนี้เลยนะฮะ เวลานี่ถ้าจะไดร์นี่คือลมแรงมากนะครับ แต่ข้อดีของไดร์ตัวนี้เนี่ยก็คือ เสียงระหว่างที่ไดร์ไปพูดไปเนี่ยก็ยังได้ยินนะฮะ คือเสียงมันไม่ได้ดังขนาดแบบกลบทุกสิ่งอย่างไปเลยนะครับ นี่คือข้อดีของมัน นะ อันนี้ก็คือเราเพิ่มความร้อนเข้าไปนะครับ สามารถเพิ่มความร้อนเข้าไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ร้อนกำลังดีแล้วนะครับ ก็ไดร์ได้เลย นี่ผม ผิว เดี๋ยวปิดก่อน โอเค คราวนี้จุดเด่นก็คือเวลาเราไดร์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมมันจะไม่ชี้ฟูเห็นไหมนี่คือไม่ได้เซ็ตผมอะไรมาเลยนะ ก็คือไดร์แล้วก็เข้ากล้องเลยนะฮะ ข้อดีก็คือมันดีตรงนี้แหละ ปกติเนี่ยผมใช้ไดร์เป่าผมประมาณแบบตัวละพันกว่าบาท 2,000 เนาะ ไม่ได้ซื้อแพงมาก พอไดร์เสร็จแล้วเนี่ยปัญหาคือมันฟู พอมันฟูแล้วเวลาเข้ากล้องแล้วหัวมันกลายเป็นสิงโตเองนะครับ ผมก็ไม่ใช่คนชอบเซตอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยพอมาใช้จริงแล้วมันดีจริงๆนะ โอเคครับ แล้วก็มาที่ option ของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังมีในส่วนของ option การติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยรู้ภาษาของตัวเครื่องเป่ามากนะครับ แต่ว่าไดร์เป่าผมเนี่ยตัวนี้มันก็จะช่วยไดร์ให้ในส่วนของเป็นหน้าแคบเนาะเราก็ไดร์เฉพาะจุดได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับ ตัวใช้งานเนี่ยค่อนข้างเจ๋งอยู่นะ ปกติแล้วเนี่ยไอหัวตรงเนี้ยมันจะถอดกันไม่ค่อยได้ ถอดก็คือต้องมาบิดใช่ไหมอันนี้ไป เสร็จแล้วนะครับเป็น magnet นะครับนี่แกะติดง่ายมาก อันนี้คือจุดขายเลยที่ผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นจุดแข็งของแบรนด์นี้จริงๆนะ แล้วมันหนึบด้วยนะครับเนี่ยไม่มีหลุดเลย แน่นมากนะครับ แต่ว่าเวลาเอาออกแค่นี้นะครับให้ไม่ต้องออกแรง อันนี้คือพวกหัวแบนที่เอาไว้สำหรับไดร์ผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบหัวกว้างสำหรับคนที่ทำเกี่ยวกับพวกน่าจะเป็นแบบม้วนผมปะทำผมลอนทำอะไรแบบนี้นะฮะ ก็คือพอเรากดเปิด มันก็จะมีลมออกมาเป็นวงนะฮะ แล้วเราก็อันนี้ทำไม่เป็นจริง แต่ว่าซื้อมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้ตัวนี้ เพราะว่าเราก็ผมแค่นี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็นตัวนี้แทนนะ ผมก็จะแป๊กแค่นี้ แล้วผมก็เปิดมาจึ๊บแล้วผมก็ใช้เลยแค่นี้เองนะครับ ไดง่ายๆ นะเรื่องแรงไดเรื่องแรงลมอะไรค่อนข้างโอเคนะครับ เจ๋งไหม สุดยอดอย่างกับปืน สำหรับในส่วนของสเปคตัว Solis AIRVOLUTION SE นะครับ มอเตอร์ดิจิตอลเนี่ยจะมีความแรงถึง 110,000 รอบต่อนาทีเลย ลมแรงเป่าผมแห้งเร็วมาก เหมาะสำหรับทั้งผมหนาแล้วก็ผมยาว ใช้งานเงียบแล้วก็ประหยัดพลังงานอีกด้วย ควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ สามารถตรวจจับอุณหภูมิ 40 ครั้งต่อวินาที ป้องกันผมเสียจากความร้อนสะสมนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบมาก เพราะว่าเวลาใช้เนี่ยรู้สึกว่ามันร้อนเท่ากันไปหมดนะครับ จุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับ ประจุลบ 20 ล้านนะครับ โอ้โห ตัวนี้เนี่ยทำให้ลดผมชี้ฟู เพิ่มความเงางามของเส้นผม แล้วก็เหมาะกับพวกผมแห้งเสียอีกด้วย แต่ผมเป็นคนผมมันอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีปัญหา ขอแค่มันไม่ฟู ผมก็มีความสุขแล้วนะครับ เบามากนะครับ น้ำหนักแค่ 365 กรัมเท่านั้นเอง ถือนานๆ ไม่มีเมื่อยนะครับ จับถนัดมือ แถมคุณแฟนใช้เนี่ยชอบยิ่งกว่าผมอีกนะครับ ตอนนี้ผมโดนยึดไปละ วันนี้หยิบมาถ่ายคลิปถึงได้เอามาใช้เนี่ยแหละ หัวเป่าจะมีให้ทั้ง 3 แบบนะครับ เป็นหัวเป่าตรงใหญ่ ตรงเล็ก แล้วก็ diffuser สำหรับคนที่ทำผมหยิกหรือผมดัดนั่นเองนะครับ หน้าจอ LED เนี่ยสามารถปรับระดับได้ แรงลม 4 ระดับ ความร้อน 5 ระดับ ควบคุมง่ายใช้งานเหมือนของโปร นะครับ และนี่ก็คือความสามารถของเจ้า Salia AIRVOLUTION SE นั่นเองนะครับ เป็นตัวที่ผมตัดสินใจเลือกมาเองเลย ให้เป็นของแปลกประจำปีนี้ของผมเลยนะครับ ครั้งแรกในชีวิตที่เลือกไดร์เป่าผมก็ต้องเลือกให้มันดีหน่อยนะครับ แน่นอนว่าในนอกจากจุดเด่นต่างๆเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของความเหมาะสมนะฮะผมมองว่าไดร์เป่าผมราคา 10,000 บาท เหมาะกับใครบ้าง ก็เหมาะกับคนที่รักในสุขภาพผมนั่นแหละนะฮะจริงๆก็คงต้องชอบเนาะเพราะว่าถามว่าต่างกันมากไหมกับไดร์เป่าผมราคา 2-3 พันเอาจริงๆมันก็ไม่ได้หนีกันมาก แต่เรื่องความร้อนเรื่องของไดร์เป่าผมแล้วมันไม่ฟูเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันมีรุ่นไหนบ้าง แต่รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมไดร์แล้วมันไม่ฟูจริงๆนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เห็นผล แล้วก็มันสามารถเคลียร์ในเรื่องของฝุ่นความร้อนเนี่ยตรงด้านท้ายเนี่ยสามารถเคลียร์ฝุ่นได้ล้างฝุ่นได้ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีฝุ่นสะสมนะครับมันก็เลยตัดปัญหาเรื่องประจุแล้วก็ฝุ่นต่างๆ ที่มันจะไปชอนไชตามผมเราตามอะไรเราด้วยนะครับ ก็เก็บง่ายนะครับเนี่ยแล้วก็ทุกอย่างจุดเด่นเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของแม่เหล็กที่ผมชอบมากๆที่ไม่มีแบรนด์ไหนเหมือนนะฮะอันนี้คือจุดแข็งเลยนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบก็ลองฝากไปติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ผมสั่งซื้อไว้ของพวก Shopee Lazada ให้ละกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูนิดนึงแล้วผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่ติดตามแล้วก็ถูกใจสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามพี่แว่นแดงไว้ด้วยนะครับ นอกจากเรื่องเกมแล้วเราก็อยากจะมีเรื่อง IT แล้วก็ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ